ห้า ข้อแนะนำการใช้ลู่วิ่งไฟฟ้าสำหรับมือใหม่ ข้อแนะนำการใช้ลู่วิ่งไฟฟ้าสำหรับมือใหม่ เพื่อความปลอดภัยและได้รับประโยชน์สูงสุด โดยผู้ที่กำลังเริ่มต้นจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ลดไขมันหรือเพื่อกระชับสัดส่วน ก็มักจะนึกถึงการเดินหรือการวิ่งเป็นอันดับแรกๆ แต่ตอนนี้ทั้งฝุ่นและมลภาวะที่มากขึ้น รวมถึงโควิด สิบเก้า ทำให้การที่เราจะออกไปวิ่งข้างนอกนั้น ดูจะต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ดังนั้นตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือการเดินหรือวิ่งออกกำลังกายในที่พักอาศัยของเรา อุปกรณ์ประเภทลู่วิ่งไฟฟ้าจึงตอบโจทย์การใช้งานของเราในปัจจุบันได้ นอกจากนี้สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้งาน หรืออาจจะใช้งานอย่างไม่ถูกต้องอยู่ เราจึงมีข้อแนะนำให้กับมือใหม่ หนึ่ง ก่อนขึ้นลู่วิ่ง ควรมีการอบอุ่นร่างกายด้วยการยืดเส้นยืดสาย เพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัวสัก ห้า นาที เพื่อความปลอดภัยและเลี่ยงอาการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นได้ขณะเริ่มใช้ลู่วิ่ง สอง หลังจากยืดเส้นยืดสายเรียบร้อยแล้ว ควรตามมาด้วยการวอร์มกับลู่วิ่ง ให้หัวใจและปอดของเราพร้อม โดยใช้ความเร็วต่ำในระดับที่เหมือนเราเดินปกติในชีวิตประจำวัน และยังไม่จำเป็นต้องปรับความชัน โดยให้เดินวอร์มร่างกายต่อไปอีก ห้า นาทีเป็นอย่างน้อย สาม เริ่มต้นการออกกำลังกายจริงบนลู่วิ่ง โดยค่อยๆปรับความเร็วและความชันมากขึ้นเท่าที่เราไหว เพื่อเป็นการเพิ่มความเข้มข้นในการเผาผลาญพลังงานที่มากขึ้น โดยสังเกตว่าความเร็วและความชันนั้นกำลังดีสำหรับเรา หากขณะใช้งานลู่วิ่งนั้นเริ่มหายใจแรงขึ้น หัวใจเต้นเร็วขึ้นมากกว่าปกติ แต่ไม่ถึงกับหอบมาก ก็ให้ยึดความเข้มข้นเท่านั้นต่อไปได้ สี่ ไม่ควรงอหรือก้มหลังขณะใช้งานลู่วิ่ง สายตามองตรงไปด้านหน้า ไม่ก้มคอต่ำจนเกินไป เพราะจะเป็นการทำให้เกิดอาการเกร็ง บริเวณต้นคอและหลังมากเกินไป จนมีอาการปวดหรือบาดเจ็บได้ ห้า หากมีการใช้งานลู่วิ่งอยู่เป็นประจำแล้ว เพื่อข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ไม่ให้ร่างกายชินกับการออกกำลังกายรูปแบบเดิมมากเกินไป อาจลองวิ่งด้วยรูปแบบ ฮิต หรือ Interval โดยวิ่งเร็วสลับเดิน เพราะจะสามารถเผาผลาญพลังงานได้มาก และใช้เวลาออกกำลังกายที่น้อยลง โดยต่อครั้งอาจจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที และฝึกรูปแบบนี้ไม่เกิน สาม วันต่อสัปดาห์ เพื่อไม่ให้เป็นการโหมร่างกายจนเกินไป และอย่าลืมที่จะคูลดาวน์ทุกครั้งหลังเสร็จการออกกำลังกายของเรา โดยค่อยๆปรับความเร็วช้าลง เพื่อเดินเบาๆประมาณ ห้า นาทีเป็นอย่างต่ำ ก่อนจะลงจากลู่วิ่ง พร้อมกับยืดเหยียดร่างกายปิดท้าย เพียงเท่านี้การออกกำลังกายของคุณก็จะเห็นผลและปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ